คนโบราณเขาสวดมนต์นะฮะ เราสวดเพื่อต้องการนำคลื่น ของพุทธมนต์ เปลี่ยนคลื่นทางโลก มาหาพระนั่นแหละ มาหาพุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเราจึงสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน แล้วก็ตื่นนอน มันจะเป็นสายใย เวลามีปัญหาเนี่ยเราจะนึกถึงพระนะ พระที่เรากราบทุกวันนะเราจะนึกถึงอยู่นะ เวลามีปัญหาในชีวิตเนี่ย ทีนี้เราพอเรานึกนี่สายใยของพระก็มาที่เรา มันก็ตัดสายใยทางโลก ตัวตัดนะฮะ เราเนี่ยมันตัวนึก เราเนี่ยตัวทำร้ายหรือตัว รักษาเราตัวเราเองเนี่ย ถ้าเราอารมณ์เสียเนี่ย มันจะกินทั้งธาตุแหละ อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธอะไรเนี่ย คลื่นในอดีตมันก็มานะฮะเพราะปัจจุบันมันดึงอดีต มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วฮะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคลื่นล่ะมาอยู่กับพระ มันก็ตัดคลื่นโลกไปตัดไปเลยนะฮะ ถ้าเราสวดนานๆเข้าเนี่ย เราจะเข้าถึง ความรู้สึกของพุทธมนต์ ความรู้สึกของความหมายของบทที่เราสวด นะเวลาเราสวดเนี่ยมันก็จะจิตเราก็จะสว่าง เพราะมันนำคลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยนะท่านไม่ได้เอาไปด้วยนะ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐม มาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า ประมาณไม่ได้นะ ท่านไม่ได้เอาไปด้วยนะ มันอยู่ในโลกเนี่ย เวลาท่านตรัสรู้แล้วหรือไม่เกิดแล้วเนี่ย ก็ยังอยู่นะเหมือนกับกรรมเราในอดีตแหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราทำกรรมอะไรไว้ทั้งดีหรือไม่ดี มันก็อยู่ตรงที่เราทำ แต่ถ้าเรานึกมา มันมา มันจะเป็นความรู้สึก แต่ถ้าเราไม่นึกเนี่ย มันก็จะไม่มาละ ท่านหลวงพ่อท่านถึงบอกว่าให้สวดมนต์ นำกระแสของพุทธมนต์เนี่ย มารักษาธาตุ รักษาธาตุดินน้ำลมไฟ ซึ่งเราควบคุมมันอยู่เนี่ย รักษามัน